ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวโคราชครับ
สวัสดีครับ
ผมนายวินัยเสียเลย นายกสมาคมสื่อพิมพ์สื่อสารมวลชนนครราชสีมา ห้าสมัย ประธานชุมชนเขตพื้นที่ ใกล้เคียงนั่นคือโรงพยาบาลมหาราชและเทอร์มินอล วันนี้ ผมฐานะบก.สื่อมวลชนทางไทยทันข่าว ได้ติดตามเรื่องมา แต่ต้นนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งเราก็เข้าใจปัญหาที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างๆ แล้วก็เป็นสื่อกลางที่ให้นำเสนอให้ความยุติธรรม จนได้ผ่านมาได้ดี วันนี้ผมมาหาน้องชายก็เปรียบเป็นพี่น้องกันนะ ก็คือสุนทร สุวรรณชาตินะครับ เพราะว่าการที่เราเห็นเป็นคนดีสีสังคมเนี่ยนะครับ เขาอาจจะมองในรูปแบบนะครับอย่างไรก็ช่าง แต่ผมขอภาวนาว่าวันนี้ผมมาสิ่งที่ดีๆ มาให้พี่น้องได้เข้าใจว่าเขาทำอะไรให้แก่ชาว ตลาด นครบ้าง มีคำถามมากมายครับ แต่วันนี้ผมถามสั้นๆว่าวันนี้ ท่านได้เสียสละได้ต่อสู้และก็ทำหน้าที่ในการต่อสู้ศาลได้รับคำสั่งศาลถูกต้องนะครับ แล้วก็มาให้พี่น้องได้สบายใจว่าวันนี้ณวันนี้เข้ามาแล้วท่านสุนทรครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ท่านเข้ามาแล้วได้แก้ปัญหาอะไรช่วงแรกครับที่เข้ามา
ก็ครั้งแรกก็เข้ามาเห็น ทางเห็นทางผู้เช่าเก่าเดิมออกเดิมซึ่งเราเข้ามาในฐานะสุรนครเอ้ยอุ้มบุญสุรนครออกเข้ามาด้วยปัญหาคือพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
ผู้ประกอบการค้าขายเนี่ยชาวบ้านเนี่ย เขาเดือดร้อนหนึ่งเขาโดนตัดไฟ โดนตัดไฟก็ไปเขาก็ไปร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมไปร้องเรียนทุกที่ไม่มีใครช่วยได้ ผมก็เลยเอ๊ะทำไมถึงเป็นก็เลยเข้ามาดู เราก็เลยเข้ามาทำหนังสือ ลงบันทึกประจำวันเข้ามารักษาสิทธิ์ของในฐานะเราผู้รับโอนสิทธิ์ของอุ้มบุญ
อืม
ก็เข้ามาแล้วก็แก้แก้ปัญหาเรื่องไฟโดนไปสี่แสนกว่าบาทก็แก้ปัญหาเพราะเขาตัดหม้อโดยไม่ให้ใช้ไฟ
โอ้
วันที่สองก็แก้ปัญหาอีกตัดน้ำอีก ก็โดนไปเกือบห้าหมื่นกว่าบาท
โอ้
นี่คือคือคือปัญหาที่เกิดขึ้น
ระหว่างที่มีศาลหมายศาลใช่ไหม
ระหว่างที่ไม่ใช่ระหว่างที่เข้ามาเนี่ยระหว่างที่เข้ามาแก้ปัญหาเนี่ย
โอ้
คือทางคุณทางสุรนครเขาออกอ่ะเขาก็ทิ้งเขาเขาก็เลยต้องตัดน้ำตัดไฟเขาอ้างว่าเป็น
อ๋อ เออ
เป็นทรัพย์สินของเขาเขาต้อง
อ๋อ
จ่ายเลยต้องตัดน้ำตัดไฟผมบอกว่าถ้าเกิดชาวบ้านเขาอยู่เนี่ยจะทำยังไงซึ่งชาวบ้านเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องเขามีหน้าที่เลี้ยง ไอ้ ขายของเพื่อเอาเงินไปเลี้ยงครอบครัวส่งลูกเป็นคนดีในสังคมผมเชื่ออย่างนั้นผมก็เข้ามาช่วยแล้วก็เข้ามาค่อยๆแก้ทีจุดพอเจอปัญหาจริงปัญหาเยอะมากแต่ว่าผม ผมไม่ค่อยยอมแพ้ปัญหาผมเชื่อว่าผม อย่างไรก็ตามเนี่ยผมว่า เรื่องท้าทายเป็นเรื่องสิ่งที่ใหม่ๆสำหรับผมผมคิดว่าเรื่องเรื่องอย่างนี้ผมชอบก็เลยต้องเข้ามามามาแก้ปัญหา
อ่า
ทั้งแก้ปัญหาทั้งไฟก็จบน้ำก็จบวันนี้ขยะ ขยะขยะไม่ ไม่ทิ้งเลยประมาณสักสี่ห้าวัน
โอ้
วันนี้ต้องเอารถสิบล้อวิ่ง วันละสิบเที่ยวแต่ว่าวิ่งได้วันละสามเที่ยวที่ ของท่านสุรยุทธ์สุรวุฒิท่านนายกเทศมนตรีเขาก็ได้เทศบาล
เทพ ได้ประสานงาน
นครก็ให้ความเมตตาก็เลยช่วยไปแต่ว่ามีข้อข้อตกลงคือรับได้แค่สองเที่ยวเท่านั้น
นะ
มันเยอะจัดนะวันนี้ก็แก้ปัญหาเสร็จแล้วพี่น้องประชาชนก็ ให้ความไว้วางใจ แล้วก็ไปเรื่องเรื่องท่อตันน้ำเสีย
แน่นอนครับ
โดนถอดโดนถอดโดนถอดอีก
ฝนตกนี่น้ำท่วมขัง
น้ำท่วม
โอ
ก็ไปดูว่าสาเหตุน้ำท่วมเนี่ยพอดีเข้ามาน้ำท่วมฝนตกสองวันเลยแรง
้ เออท่วมขังเนาะแก้ปัญหา
ใช่เราก็ถามว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นอะไรน้ำน้ำเอ่อหมด
แห้ง
เหม็นหมดเลยอ๋อพอดีว่าทาง
เนี่ย
ผู้เช่าเก่าถอด มิเตอร์
โอ้
ถอด ไดโว่เพื่อดูดถอดหมด คือทุกอย่างอัมพาตหมดอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเกิดฝนไม่ตกดีเดชะบุญฝนตกเราถึงรู้แก้ปัญหาทำยังไงก็ต้องเอารถมาเก็บขยะรถขยะก็เอาไป
อืม
ผมถามว่าสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย ใจคุณทำด้วยอะไร ผมผมไม่มีอะไรพูดแล้วผมพูดว่า
อืมอืม ครับ นี่คือ
ใจคุณทำด้วยอะไร
นี่คือการที่เราเข้ามาแก้ปัญหาให้พี่น้องชาว ตลาดสุรครครับพี่น้องครับ ท่าน ได้แก้ถูกจุดนะครับที่คนเนี่ยจะมีชั้นเชิงในการที่จะทำระบบปิดไม่ให้นะครับใช้บริการค้าขายต่อไปต่างๆซึ่งตรงนี้นะครับสุนทรสุชาติถึงจะเป็นทายาทนะครับได้รับมอบอำนาจ เขาทำหน้าที่นะครับคำว่าทำหน้าที่เนี่ยไม่ใช่จะมาโกโกแต่เขาทำเพื่อสมภาพจริงตังเขาช่วยพี่น้องจริงๆในฐานเนี่ยที่ผมมีเอกสารเนี่ยผมอ่านดูแล้วผมเข้าใจ พอเขาได้รับมอบอำนาจนะครับถูกต้อง นะครับ ตามชัดเจนซึ่งผมไม่ต้องเอ่ยนะครับถึงแม้จะมีหลายฝ่ายนะครับที่ยังไม่เข้าใจผมก็อยู่ในเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆแม้จะสู้แต่สุนทร ทำเพื่อพี่น้องครับ ให้เข้าใจว่าพี่น้องที่ยังมีเครือญาติต่างๆ เขา ยินดีครับเพราะผมดูใจของน้องแล้วว่าสุนทรทำเพื่อประชาชนพ่อค้าแม่ค้า
ผมผมขออนุญาตขออนุญาตเพิ่ม เนี่ยผมผมขออนุญาต
นะครับให้อยู่ได้
เพิ่มตรงนี้นี่
ครับ
ผมต้องบอกว่าวันเนี้ย โคราชเนี่ย ผมผมถึงบอกว่าวันนั้นเนี่ยนักการเมืองโคราชแล้วกัน
อืม
ขอพาดพิงหน่อย วันนี้คุณมาอาสารับใช้พี่น้องประชาชน
อืม
ยี่สิบเจ็ดปีความเดือดร้อนของเขาเนี่ย พี่น้องประชาชนที่ขายของพ่อค้าแม่ค้าก็อยู่อย่างระหวาดระแวงจะอยู่ต่อไหมมีชายชุดดำไหมมีรุ่นคุณปล่อยได้ยังไง
อืม
ผมถึงบอกว่าวันเนี้ย มันทำงานไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนแล้ว ถึงบอกว่าวันนี้ข้าราชการในพื้นที่ ข้าราชการประจำข้าราชการอะไรก็ตามเนี่ยที่เป็นกินภาษีประชาชนเนี่ยวันนี้คุณต้องดูแลประชาชนให้มากกว่านี้ถูกไหม ต้องดูแลประชาชนปล่อยได้ยังไงยี่สิบปีแต่เอาแต่ที่ผ่านมาวันนี้มันจบแล้วโอเคแต่กำลังมองเห็นว่าต่อไปนี้คงไม่มีอย่างนี้
อืม
คนเจ้าของที่ก็ต้องได้รับสิทธิ์
ครับ
คนได้เช่าก็ต้องจ่ายตังค์เจ้าของที่
ครับ
คือหลักการง่ายๆแต่วันนี้ผมทำให้เห็นว่าวันนี้ก็ ก็ความจริงปรากฏ
อืม
โดยคำพิพากษาศาลโดยคำพิพากษาโดยหมายประทับบดี
ครับ อืม
โดยเป็นตัวแทนพระมหากษัตริย์
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ถึงบอกว่าวันนี้ถ้าเกิดเราไม่เคารพคำพิพากษาก็อยู่ในสังคมไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ถูกไหมฮะ แต่ต้องบอกว่าวันนี้ก็ ก็โชคดีก็โชคดีพี่ขอบคุณมากขอบคุณมากจริงที่ที่เข้ามาแล้วก็ขอบคุณผู้ชมด้วยแล้วก็ขออนุญาตนิดนึงอีกแล้ว
ก็ วันนี้ผมในฐานะสมาคมที่คนร้องเรียนเยอะแยะนะครับ จะมีข้อคำถามมากมาย ขอพี่น้องเข้าใจครับว่าสุนทร เสียสละจริงๆ แล้วก็ร่วมต่อสู้มาตั้งแต่เบื้องต้นด้วยนะครับ ดังนั้นคุณปรีชาสุชาติถึงจะมีปัญหาอะไรต่างๆน้องสุนทร
ก็อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งเขาไม่ว่าอีกเรื่อง
น้องสุนทรจะไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น
ครับอีกเรื่องหนึ่ง
นะครับ ผมเป็นกลาง ดังนั้นน้องสุนทรเนี่ยทายาทคนหนึ่งเขาทำหน้าที่เป็นการบริหารตลาดให้พี่น้องอยู่เป็นสุขนะครับ ในอนาคตข้างหน้า แล้วต่อไปเนี่ยจะพัฒนาให้ดีขึ้นดีกว่าไหม
ก็ วันนี้ก็ผมเชื่อว่าน้ำไหลไฟสะดวก
อืม ครับ
ไอ้ไฟสว่างน้ำไหลไฟสว่างเออแล้วก็เรื่องรถเรื่องจราจรเรื่องสุข เรื่อง สาธารณสุขเราเน้นเรื่องนี้เรื่องสาธารณสุขและความสะอาดผมว่าวันนี้ผมจะทำให้ตลาดสุรนคร
ครับ อ่า อ่า
เป็น center
เซ็นเตอร์
center
อืม
ภาคอีสานทั้งหมดต้องมานี่เมื่อวานนี้ผมเดินคุยกับพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าบางทีสี่มุมเมืองก็มาซื้อที่นี่ บุรีรัมย์ก็มาซื้อที่ต่างจังหวัดก็มาซื้อโอ้ผมก็บอกว่าที่เนี่ยมันมันอะไร เป็น ตลาดที่ค้าส่งที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน แล้วผมบอกว่าผมไม่ทำแค่นี้
ครับ
ผมจะทำเป็น เอ ซี
เอ ซี เลย
ใช่
ฟื้นฟูเลย
ฟื้นฟู
กลับคืนมา
กลับคืนมาแล้วจะมีโอท็อปสามสิบสองอำเภอจะมีพื้นที่ให้พี่น้องประชาชนแต่ละอำเภอมาขายฟรี
อืม ครับ ครับ
แล้วต้อง เรื่องอาหารเรื่อง
เปิดโอกาสให้ขายฟรี
ต้องเปิดโอกาสแล้วว่า
ที่ที่ที่เราสามารถบริหารโมเดลครั้งแรก
ถูกถูกเอาเอา
ยังไง
อะไรวัตถุดิบเอาเกษตรเครื่องเกษตรมาถูก
คือคือพูดง่ายๆว่า คนที่ออกไปเนี่ย มีเยอะแยะเงี้ยเขาถามผมมาเนี่ยจะกลับสู่ตลาดสารครได้ไหมผมถามท่านผมว่าได้ฮะ
ผม ผมว่าผมให้โอกาสทุกคน
ให้โอกาสทุกคนครับครับ
ให้โอกาสทุกคน เราคนไทยด้วยกันผมมาเนี่ยผมมาให้โอกาสผมไม่ได้มาสร้างปัญหา
ฟังเสียงเขานะฮะให้โอกาสทุกคน ครับครับครับ
ผมมาให้โอกาสและมาสร้าง สร้างอนาคตให้
ครับ
เพราะว่าวันนี้ที่ผมมองเนี่ยผมลงเนี่ยก็หน้าดำหมดเลย <laughs> มาตั้งแต่วันแรกถึงวันเนี้ยประมาณสักห้าวันสี่วันแล้ว
อืม
นะวันที่หนึ่ง
ครับ
อ่าที่ที่หนึ่งถึงที่สี่วันนี้ที่สี่ก็พัฒนาไปได้เยอะตอนนี้ก็จนพี่น้องประชาชนตอบรับมาดี
ครับ
เราก็มีความภาคภูมิใจอ่ะถึงถึง สังคมข้างนอกไม่เข้าใจ
อืม
มีธรรมดามีคนมนุษย์
ใช่ฮะ
มีทั้งคนอิจฉา
<laughs> ไม่รู้ใจใครใจเรา
และ ไม่เข้าใจอะคือบางบางครั้งผมไม่ได้บอกว่าไปต้องไปบอกว่าผมเป็นคนดีนะ
<laughs> ครับ ครับ
ต้องทำงู้นนี่ผมบอกผมคนบ้า ผมบอกแล้วแต่คุณจะคิดเอาให้คุณสบายใจ ผมบอกว่าผมเป็นคนรู้คุยรู้เรื่อง
ครับ
เป็นคนคุยรู้เรื่อง แล้วสิ่งที่ผมจะทำต่อไป ผมเชื่อว่า ภาคอีสานต้องมาไม่ใช่เพราะเฉพาะอีสาน ผมเชื่อว่าตลาดนี้ต้องเป็น
ครับ
เดี๋ยวค่อยมานำเสนออีกทีดีกว่า
นี่คือคำพูดของคุณสุนทร
ค่อยมานำเสนอ
สุรชาตินะครับ จะพัฒนาเป็นโมเดลในระบบตลาด อี ซี ซี
ครับ
พี่น้องครับ ให้โอกาสเขาให้เขาที่มาทำเพื่อประชาชนและในเครือญาติต่างๆ ขอให้ท่านสบายใจครับ เพราะว่าเราดูแล้วมีความคิดที่ดีมาก ผมในฐานะสื่อเนี่ยเราเข้าใจในพื้นที่นะครับ ฐานะก็เป็นประธานชุมชนด้วยนะ ยี่สิบ ปีที่อยู่ตรงนี้แล้วเข้าใจพี่น้องทุกคนทำหากินเขายังชื่นชมนะ ระหว่างที่ผมได้สอบถามนะครับ คนที่ทำกินไปเช่าบ้านนะชุมชนก็ถือว่ามีอัธยาศัยดีและก็มีแนวคิดที่ดี วันนี้ขอฝากท่านผู้ชมและทางบ้านนะครับ ท่านจะคิดอะไรหรือมีปัญหาอะไรให้โอกาสเขาครับ เพราะเขาถือว่าเป็นผู้คนคนหนึ่งที่สร้างสิ่งดีให้แก่ชาวตลาดสุรนครครับ
อย่างนี้ ฝากไปติ๊กด้วยฮะฝากฝากท่านนายกด้วยฮะคืออย่างนี้อยากวันนี้โมเดลละตลาดสู่นครโมเดล
อ่า ครับ
โมเดลคือใหม่ละอยากให้พี่น้องประชาชนในโคราชหรือก็ดีในต่างจังหวัดก็ดีมาวันนี้ไม่มีชายชุดดำและมีแต่ชายสิบนิ้วหยกวัดสวัสดี
อืม
คือมีมิตรไมตรีแค่แก่พ่อค้าแม่ค้าแล้วก็แก่พี่น้องที่มาจับจ่ายใช้สินค้าในตลาดเราผมเชื่อว่าวันนี้มันก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ครับ
อืม
มีการเปลี่ยนแล้วมันต้องต้องต้องดีกว่าเก่า
ครับ
ต้องต้องดีกว่าเก่าแล้วก็
ครับ
อยากให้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 ช่วยกันช่วยกัน
ก็มีความหมายสั้นๆ ถือว่าเราจะโมเดล
ครับ
นะครับ ร่วมใจเสริมสร้างให้มีรายได้และทุกท่านนะครับเข้ามาบริหารร่วมกันนะครับ
ครับ
ขอฝากนะครับพี่น้องทุกท่านที่จะเข้ามาค้าขายตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับนะทุกอย่างเรียบร้อย เพราะว่า
ได้ได้เดี๋ยวไปติ๊กลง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 พื้นที่ดูลงพื้นที่ดู
ก็มา ครับ
ลงลง
นะครับเข้ามาวันนี้ผมก็ไปสอบถามพี่น้องนะครับว่า
พบปะพี่น้องดู
ท่าน บริหารเข้ามาดีมาก แล้วก็สามารถทำให้ทุกอย่างเรียบร้อย นั่นคือ <laughs> ตัดน้ำตัดไฟทุกอย่างทำได้อย่างไรนะครับ นี่คือใจของท่านที่เขาแก้แก้ปัญหาได้นะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆ หรือมีการกิจกรรมตลาด เราจะเสนอข่าวสิ่งดีเพื่อส่งเสริมอาชีพและรายได้ให้แก่ชาวโคราชครับ สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับพี่